เราจะสำแดงความเป็นไทยต่อโลก เรื่องเล่าการตำนานหนังไทยในครั้งนี้ พบกับ เรื่องราวของ เชิดทรงศรี กับคำประกาศเราจะสำแดงความเป็นไทยต่อโลก ก่อนจะรับฟังเนื้อหาอย่าลืมกด Subscribe ติดตามกดแชร์กดกระดิ่งต้องขอขอบพระคุณด้วยครับที่ไม่กดข้ามโฆษณาทางช่องของเรา คำประกาศของลูกผู้ชายที่ชื่อเชิดทรงศรี นับว่าเป็นกิจอันสำคัญที่เราผู้สร้างและผู้กำกับการแสดง จากนี้ไป จนสุดกาลของโลกภาพยนตร์ไทย จะต้องเก็บเอาไว้กับตัวและถ่ายทอดซึ่งเป็นผลงานแสดงถึงรากเลือดและเนื้อรวมกระทั่งจิตวิญญาณ แห่งความเป็นไทยอย่างแจ่มชัดประจักษ์กับตาของเขา ชายผู้สร้างประวัติศาสตร์แห่งความเป็นไทยชายผู้สร้างศิลปะแห่งความเป็นไทย ชายผู้สร้างชาติภาพยนตร์ไทยให้เชิดเกียรติแห่งความเป็นไทย เชิดทรงศรีผู้กำกับคนไทย ของโลกภาพยนตร์ไทย คุณเชิดทรงศรีนั้นเกิดเมื่อวันที่ 20 กันยายน ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชในวัยเด็กคุณเชิดทรงศรีเติบโตขึ้นมาด้วยการดูแลของคุณย่าจนกระทั่งคุณปู่รับเข้ามาอยู่ในกรุงเทพ หลังจากนั้น ก็เข้ามาเรียนที่โรงเรียนโยธินบูรณะ จนกระทั่งจบการศึกษา ก็จะไปเป็นครูที่จังหวัดอุตรดิตถ์และเข้าทำงานที่รสพ.ก่อนที่จะเริ่มต้นงานทางด้านหนังสือโดยการเป็นบรรณาธิการของนิตยสารยานยนต์ของรสพ.หลังจากนั้นก็ทำงานเป็นบรรณาธิการชีวิตใหม่รายสัปดาห์ จนกระทั่งถึงงานบรรณาธิการนิตยสารภาพยนตร์และโทรทัศน์ ในระหว่างที่ทำงานเป็นบรรณาธิการตั้งแต่ครั้งอยู่รสพ.คุณเชิดทรงศรีก็เริ่มงานเขียนประพันธ์จนกระทั่ง มีผลงานมากมายหลายประเภทภายใต้นามปากกาว่าธง ทาตรี แต่ชีวิตงานบรรณาธิการหนังสือก็จบลง เพราะหลังจากนั้นเขาก็ลาบวช ด้วยว่านายทุนเปลี่ยนบรรณาธิการคนใหม่มาแทน โดยไม่ได้บอกกล่าว ชีวิตทางด้านภาพยนตร์นั้นคุณเชิดทรงศรีเริ่มขึ้นเมื่อสออัศนจินดาที่เป็นครูทางด้านการประพันธ์ก็ได้มอบหมายให้เขียนบทหนังเรื่องใจเพชร ซึ่งเชิดทรงศรีประพันธ์ด้วยตนเอง จากนั้นก็เขียนบทเรื่องวังเสือ ก่อนที่จะตัดสินใจสร้างภาพยนตร์เองด้วยการกู้เงินธนาคารอาคารสงเคราะห์จำนวน 10,000 บาทเพื่อมาสร้างภาพยนตร์ไทย เรื่องโนรา ภายใต้นายนามเชิดทรงศรี โดยมีครูแห่งภาพยนตร์ทั้ง3ท่านนั่นก็คือ วิจิตรคุณาวุฒิสออัศนจินดาและสุพรรณพามพันธ์ทั้ง3ท่านเป็นผู้ประเดิมถ่ายภาพเปิดกล้องให้กับโนรา ในปีพ.ศ. 2509 เป็นภาพยนตร์ที่สร้างมาจากนวนิยายของทุมทาตรี ที่โด่งดังในนิตยสารบางกอกที่นำแสดงโดยพิสมัยวิไลศักดิ์และสมบัติเมธานี ในโลกภาพยนตร์นั้น จะต้องจารึกชื่อเชิดทรงศรีบนเส้นทางภาพยนตร์ไทยมาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา นอกจากภาพยนตร์ไทยเรื่องโนราก็จะเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับความรักของพ่อลูกก็ยังมีหนังเรื่องอื่นๆที่เป็นเรื่องราวของความรักในวัฒนธรรมอย่างสูงด้วย นอกจากจะสร้างชื่อเสียงให้กับเชิดทรงศรีแล้ว หนังเรื่องนี้ ก็ยังเป็นผลงานที่ทำเงินให้กับเชิดทรงศรีอีกด้วย หลังจากนั้นเชิดทรงศรีก็สร้างภาพยนตร์ไทยที่มีคุณภาพตามมาอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ไทยเรื่อง เมขลา ในปีพ.ศ. 2510 ผลงานการสร้างของบางกอกภาพยนตร์ อกธรณี ในปีพ.ศ. 2511 ผลงานสร้างที่นำดาราเด่นของยุคนั้น มาแสดงร่วมกันและเป็นภาพยนตร์ที่ถ่ายทำด้วยเฟรม 16 มม และ 35 มม พญาโศก ในปีพ.ศ. 2512 ผลงานสะเทือนใจ เกี่ยวกับความรักของแม่และลูกกับการฆ่าเพื่อคุณธรรม ภาพยนตร์เรื่องลำพูนในปีพ.ศ. 2513 ผลงานเรื่องแรกของเพชรราชวราชในงานของเชิดทรงศรี ภาพยนตร์เรื่องนี้เพชรราจะต้องมาเรียนการแสดงลำอีเหนา ภาพยนตร์ไทยเรื่องคนใจบอดในปีพ.ศ. 2514 ผลงานภาพยนตร์ที่รวบรวมนักแสดงเอาไว้อย่างมากมาย นอกจากนั้นก็ยังมีความเด่นดังในยุคนั้นร่วมแสดงอีกมากมายหลายท่าน ซึ่งเป็นหนังที่ใช้เขียนบทกับภาพยนตร์เรื่องนี้ถึง5ท่าน พ่อปลาไหลในปีพ.ศ. 2515 หนังตลกที่ทำเงินสูงสุดของวงการภาพยนตร์ไทยในยุค 16 มม ผ่านยุคสมัย 16 มม มา สู่ยุคหนัง 35 มม เชิดทรงศรี ก็จึงสร้างภาพยนตร์เรื่องความรักในปีพ.ศ. 2517 ภาพยนตร์ที่สร้างมาจากบทประพันธ์ของทมยันตี ซึ่งเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่เชิดทรงศรี ไปถ่ายทำถึงอเมริกา และ ภาพยนตร์ไทยเรื่อง พ่อไก่แจ้ ในปีพ.ศ. 2519 ที่นักดูหนังในยุคนั้นชอบหนังตลกเรื่องนี้มากที่สุดด้วยเนื้อหา และอารมณ์ของภาพยนตร์ ที่ตลกเฮฮาและมอบประโยคเด็ดๆให้คืนเคงกันทั่วบ้านทั่วเมือง กับประโยคที่ว่าปลงเสียเถอะแม่จำเนียร การเป็นผู้กำกับหนังทำเงิน ทำให้เชิดทรงศรี มีความใฝ่ฝันที่จะทำหนังไทยนั้นให้ทัดเทียมกับนักทำหนังต่างชาติเขาจึงตัดสินใจเดินทางไปที่ประเทศอเมริกาเพื่อที่จะใช้ชีวิตคิดและพูดและเรียนภาพยนตร์เพื่อจะสร้างผลงานของตนเองเป็นไปตามมาตรฐานของโลกโดยเข้าเรียนที่ UCLA โดยเรียนวิชากำกับหนังและการแสดง การร่ำเรียนในโรงเรียนสอนภาพยนตร์ของอเมริกานั้นเป็นไปด้วยดี แต่ชีวิตในด้านความคิดทางด้านวัฒนธรรมเชิดทรงศรีกำลังสับสนและกระสับกระส่ายเขาคิดว่าถึงที่สุดของการศึกษา และการทำงานทางด้านภาพยนตร์นั้น ผู้กำกับหนังอเมริกัน สามารถสร้างวัฒนธรรมหนังอเมริกันได้ดีกว่าการทำหนังของชาวไทยที่ทำหนังตามวัฒนธรรมอเมริกัน จนในที่สุดเชิดทรงศรีจึงกลับมาสร้างหนังเพื่อวัฒนธรรมของคนไทย โดยหยิบนวนิยายที่มีหัวใจเป็นไทยมากที่สุดแม้ว่า เป็นนวนิยายที่เชย บรมเชยในยุคนั้นแต่ก็เป็นผลงานที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นซากผุพัง ทางวัฒนธรรม ซึ่งเชิดชูเกียรติให้กลายเป็นทองคำแห่งวัฒนธรรม ภาพยนตร์ไทยเรื่องแผลเก่า ในปีพ.ศ. 2520 ผลงานอมตะที่กลายมาเป็นความภูมิใจของชาติด้วยการจัดสำแดงความเป็นไทยต่อโลกที่เป็นผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมตามคำพูดในหัวใจ ของเชิดทรงศรีทำให้เชิดทรงศรีพบกับชื่อเสียงเงินทองและความภาคภูมิใจที่นานาประเทศให้การต้อนรับยกย่องซึ่งเปิดโอกาสให้เชิดทรงศรีได้เดินทางไปรอบโลกโดยมีรางวัลชนะเลิศการันตี หลังจากนั้นผลงานแห่งความเป็นไทยของเชิดทรงศรีก็ปรากฏออกมาอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องเลือดสุพรรณในปีพ.ศ. 2522 ผลงานอลังการ ที่สร้างมาจากวรรณกรรม ของหลวงวิจิตรวาทการ ภาพยนตร์ไทยเรื่องพ่อปลาไหลในปีพ.ศ. 2524 ซึ่งเป็นการสร้างครั้งที่สองที่เต็มไปด้วยอารมณ์ขันของคนไทยจริงๆภาพยนตร์ไทยเรื่องเพื่อนแพง ในปีพ.ศ. 2526 ผลงานที่สร้างมาจากวรรณกรรม ของยาขอบพลอยทะเล ในปีพ.ศ. 2530 ผลงานที่สร้างมาจากนวนิยายของไม้เมืองเดิม ภาพยนตร์เรื่องนี้ มีหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล เป็นผู้กำกับภาพให้ภาพยนตร์ไทยเรื่องทวิภพในปีพ.ศ. 2533 ผลงานทางจินตนาการ ย้อนอดีตของทมยันตี ภาพยนตร์ไทยเรื่องอามแดงเหมือนกับนายฤทธิ์ในปีพ.ศ. 2537 ที่เป็นผลงานสร้างชื่อเสียงในต่างประเทศอีกครั้งหนึ่งของเชิดทรงศรี เรือมยุราในปีพ.ศ. 2539 ผลงานที่สร้างมาจากวรรณกรรมของววินิจฉัยกุลและภาพยนตร์ไทยเรื่องข้างหลังภาพในปีพ.ศ. 2544 ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดที่เชิด ทรงศรีสร้างเพื่อบูชาครูในการประพันธ์ของเขานั่นคือศรีบุรพา และในปีพ.ศ. 2546 คุณเชิด ทรงศรีได้รับรางวัลเกียรติคุณแห่งความสำเร็จจากชมรมวิจารณ์บันเทิง เช่นเดียวกับสมาพันธ์ภาพยนตร์แห่งชาติที่ประกาศมอบรางวัลสุวรรณหงส์ทองคำเกียรติยศให้กับเชิด ทรงศรีเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2548 เราจะสำแดงความเป็นไทยต่อโลกถือว่าเป็นคำพูดที่มีคุณค่าของคุณเชิด ทรงศรีไปอย่างแท้ที่สุด ขอขอบพระคุณเนื้อหาบางส่วนจากคุณทัตตะวันทรงศรี ชมรมวิจารณ์บันเทิง และนิตยสารป๊อปคอร์น ก็จะจบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งเพื่อทำให้พลาดในการรับชมคลิปต่างๆของทางช่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าขานตำนานหนังไทย เรื่องย่อหนังไทย สปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีตและคลิปอื่นๆที่ตามมาให้ท่านชมอย่างต่อเนื่องสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ